นอ การอ่านออกเสียง จัดทำโดย เด็กชายดนุพร เกิดพงษ์ ม สามทับสี่ เด็กชายธีรวิทย์ ธีรวิทย์ ทิมา ม สามทับสี่ และเด็กชายอลงกรณ์ บุญบาน ม สามทับสี่
เสียงการอ่านออกเสียง คือการอ่านโดยเปล่งเสียงออกมาเพื่อให้ผู้อื่นได้ยิน การอ่านออกเสียงเป็นการที่เน้นการถ่ายทอดเนื้อหาและอารมณ์ผ่านการเปล่งเสียงเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจและเข้าถึงเรื่องราวที่อ่าน การอ่านออกเสียงมีจุดประสงค์หลายอย่าง เช่น เพื่อความบันเทิง เพื่อการศึกษา เพื่อการถ่ายทอดข้อมูลข่าวสาร หรือเพื่อการแสดงความสามารถทางด้านภาษาเป็นต้น
ออกเสียงบทความเพื่อเตรียมตัวเป็นผู้ประกาศ หนึ่ง ผู้อ่านต้องศึกษาบทความนั้นให้เข้าใจถึงจุดประสงค์ของเรื่องที่จะอ่าน สอง การฝึกออกเสียงซ้ำๆ บ่อยๆ เพื่อให้เกิดความมั่นใจที่จะต้องอ่านจริงต่อสาธารณชน สาม ผู้อ่านจะต้องเรียนรู้การอ่านตัวเลขและเครื่องหมายการและอักษรย่อให้ถูกต้อง